สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
Best and Grace ที วี วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม เคยหรือไม่เคย
หรือไม่เค
มีคำถามอยู่
ย
สิบ ข้อ เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะคะ เป็นคนบอกนะคะ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย ข้อแรกคืออะไรคะ
ข้อที่หนึ่ง ใครเคยฉี่รดที่นอนบ้าง
เค
เค
ย
ย
ข้อที่สอง ใครเคยนอนตกเตียง
เค
เค
ย
ย
ข้อที่สาม ใครเคยไม่อาบน้ำก่อนนอนบ้าง
เคย
ข้อที่สี่ ใครเคยแอบกินมะเขือเทศของคุณแม่บ้างคะ
เคย ถ้าหนูเป็นคนชอบกินมะเขือเทศ
ข้อห้า ใครเคยร้องไห้แบบไม่มีเหตุผล
เคย
ข้อหก ใครเคยลืมทำการบ้าน
ไม่เคยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ข้อเจ็ด ใครเคยวิ่งหกล้มแล้วก็ร้องไห้แงแง
เค ย
ข้อแปด ใครเคยเล่นบนรถแล้วก็หน้าทิ่มลงมา
เคยเหมือนกันนะคะก็ตอนเด็กๆใช่
ตอนนั้นหนูยังเป็นเด็กๆอยู่เลยเนาะ ตอนนั่ง
ข้อ
วัน
รถไปกับ
อ่า
ลุก
พ่อ
ไป
ข้อเก้า ใครเคยขี่คอหรือขี่หลังคุณพ่อคุณแม่เล่นบ้างคะ
เคย
สนุกไหม
สน
เออุ
กค่ะ เล่นทุกวันเลย
ข้อสุดท้าย
อะไรอะไรอะไร
ใครเคยพกตังไปโรงเรียนแล้วก็ใช้หมดเลย ไม่เหลือสักบาทกลับบ้านเลย
ไม่เคย
โอเค ครบสิบข้อแล้ว
เย้แล้วเพื่อนๆ
เพื่อนๆได้กี่ข้อกันบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยทำข้อไหนกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมียวเมียวเลยนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็ ด้วยนะคะ